เวลาเริ่มแล้ว เชฟกระทะทองแดงมาแล้ว มัน อิตาลี
Salt, vinegar, and everything sinister.
ดูตาหนุ่มอิตาลีเมื่อคนผักสปาเกตตี
Where are my ingredients?
ด้วยเชนเข้ามาใช้น้ำปลา
Good.
โดยโดนด้วยไงประเด็น
Salt, vinegar, and everything sinister.
หมดแล้วลุก อ้าว ไอ้พวกนี้ไม่กินสปาเกตตีของของอายอายจะขยี้อยู่ให้แหลก ดวงตา ของอิตาลี
Where are my ingredients? This is mass selection.
ข้าวผัดใส่น้ำปลา กลับยังไงมึงจบอ้ว
One eggs one. One.
ไปเลย จะก็มา โดนแน่ วันเอก
I need one egg.
ดวงตาของหนุ่มอิตาลี
Where are my ingredients? One seconds.
นี่นี่ไงไส้กรอกสอง
This is mass selection.
ข้าวผัด ใส่น้ำปลา ไม่แหลกๆไม่ค่อยดี
I'll be feeding you.
รู้ได้เฮียนี่เดียว
Stay for dinner.
พ่อตายเฮีย ยี่แม่งระเบิดตุ้มตั้มตุ้มตั้มควาย ข้าวผัดโย อยากทำกับอ้วนได้ไง เลือดต้องได้รับผลกรรม
Where are my ingredients? Stay for dinner.
อ่ะโดนด้วย นี่ไง เอ้ย
Salt, vinegar, and
เลยอยากกิน แตงโมของวั
this is Mexican.
ว อ่ะ
Stay for dinner.
ข้าวผัดใส่น้ำปลา
I need Where are my ingredients?